การลดต้นทุนเป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรยุคปัจจุบันต้องคำนึงถึง ปัจจุบันกรมพัฒนาที่ดินได้เร่งดำเนินงานขยายผลในการรณรงค์ให้เกษตรกรหันมาใช้ปุ๋ยสูตรพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อให้เกษตรกรทุกพื้นที่ตื่นตัวหันมาทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองในพื้นที่แปลงของตน เพราะการใช้ปุ๋ยเคมี นอกจากจะเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังเป็นการเพิ่มต้นทุนในการทำการเกษตรอีกด้วย กรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินระยอง จึงขานรับนโยบายดังกล่าว โดยทางสถานีได้วางแผนงานส่งเสริมการให้ความรู้กับเกษตรกรในพื้นที่เกี่ยวกับสารเร่งซุปเปอร์พอดอนหนึ่งเพื่อช่วยให้เกษตรกรสามารถผลิตปุ๋ยหมักได้ในระยะเวลาที่สั้น ประหยัดและสะดวก ตรงกับความต้องการของเกษตรกร นอกจากนี้มีการจัดอบรมสาธิตการทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วย
เกษตรกรที่มาขอรับบริการ ในสถานีพัฒนาที่ดินนอกจากจะมาขอรับสารเร่งไปทำปุ๋ยแล้วนะครับปุ๋ยที่เราทำสำเร็จรูปแล้วเราก็แจกให้ด้วยเพื่อว่าเอาไปใช้เป็นเป็นเหมือนต้นแบบ แล้วก็สอนวิธีการทำการใช้ ถ้าจะนับเป็นคนนี่มากครับมากเกิน สองถึงสามร้อย คนเลยครับเมื่อเราทำสาธิตภายในพื้นที่สถานีพัฒนาที่ดินแล้วหรือที่กลุ่มเกษตรกร แล้วนะครับ เราก็ให้คำแนะนำกลุ่มพวกนั้นน่ะเขาเราทดลองทำดูแล้วก็ใช้ตามที่รูปแบบวิธีการเนี่ย ก็ได้รับผลตอบสนองมาเป็นค่อนข้างมากว่าเขาได้ได้ลดต้นทุนได้ทำได้ใช้วัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรมาผลิตเป็นปุ๋ยนะครับ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ
นอกจากจะส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานด้วยสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งแล้ว ที่สถานีพัฒนาที่ดินระยอง ยังมีศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตน้ำหมักสูตรสารเร่งซุปเปอร์พอดอสองโดยสารเร่งซุปเปอร์พอดอสองนั้นเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติย่อยสลายโปรตีนและไขมัน ช่วยลดกลิ่นเหม็น ระหว่างการหมักและการเพิ่มการละลายธาตุอาหารในการหมัก นางสำออยยี่สุนแซม เกษตรกรหมู่สามตำบลนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง ได้รับความรู้จากสถานีพัฒนาที่ดินในการทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพไว้ใช้เอง เนื่องจากแต่ก่อนที่แปลงเกษตรของนางสำออย ประสบกับปัญหาดินเปรี้ยวเพราะสารเคมีตกค้างในดิน อีกทั้งต้นทุนในการใช้สารเคมีต่างๆก็สูงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ได้รับการส่งเสริมเรื่องการทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพจากทางสถานีแล้ว นางสำออยถือว่าประสบความสำเร็จในการลดต้นทุนการผลิตและปัญหาดินเปรี้ยวในแปลงก็ลดน้อยลง
รดน้ำอ่ะใช้น้ำน้อยฝ่าอ่ามันจะอุ้มน้ำได้ดีฝ่า แล้วก็ต้นไม้ก็จะโตไว ถ้าเรียกว่าถ้าโตไวก็จะให้ผลผลิตไวและก็ดี มันก็ดีแบบว่าเราจะไม่ใช้เคมีอ่ะเออใช้เคมีก็น้อยลงเรียกว่าน้อยเกินครึ่งอ่ะใช้เคมีอาจจะแค่สิบเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ที่เหลือก็ใช้ปุ๋ยหมัก มันก็จะช่วยได้เยอะ ลดต้นทุนได้เยอะ เรียกว่าเกินครึ่งอ่ะ ใช้ปุ๋ยหมักอยากให้เพื่อนบอกเพื่อนว่าใช้ปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานเนี่ยเรียกว่า ต้องบอกว่าดีแล้วคล้ายๆกับต้นทุนมันถูกอ่าต้นทุนมันถูกและคุณภาพดี เออปุ๋ยของสูตรพระราชทาน เขาใช้ ของเรียกว่า มีคุณภาพที่ทำปุ๋ยหมัก เราว่าดีอ่ะให้ผลผลิตดีแล้วก็ ถ้าพูดจริงๆมันใกล้เคียงกับของเคมีเลยนะ ปุ๋ยสูตรพระราชทานเนี่ย จริงๆนี่พูดจริงๆนะ ให้ผลผลิตดีด้วยอ่ะ
ปัจจุบันทางสถานีพัฒนาที่ดินระยองยังต่อยอดแผนงานด้วยการบริการวิเคราะห์ดินให้กับเกษตรกรในจังหวัดระยองเพื่อเป็นการตรวจสอบดินความสามารถของดินในการปลดปล่อยธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชขั้นตอนการวิเคราะห์ดินประกอบด้วยสี่ขั้นตอนคือการเก็บตัวอย่างดินการวิเคราะห์ดินในห้องปฏิบัติการการแปลความหมายของผลวิเคราะห์ดินและการแนะนำการใช้ปุ๋ยหรือการปรับปรุงบำรุงดินนั่นเอง
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณจริงๆที่พัฒนาที่ดินให้ความรู้แล้วก็ อะไรอ่ะ ต้องบอกอ่ะ ให้หลายอย่างอ่ะ เรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงอ่ะเป็นพี่เลี้ยงเกษตรกรเป็นพี่เลี้ยงไอ้หมอดินเนี่ยช่วยเหมือนอะไรอ่ะให้ความรู้ช่วยดูแล